ท่านภัคพลสังขวาสี ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รักษาราชการแทน เลขาธิการสภาการศึกษา ท่านภูมิพัฒน์เรืองแหล่ ผู้ช่วยเลขาธิการสภาการศึกษา ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมประชุม ที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาคร ให้มาร่วมงานอันทรงเกียรตินี้ ในนามจังหวัดสมุทรสาครต้องกราบประขอขอบพระคุณ ทาง สภาการศึกษาที่ ที่กรุณา ให้โอกาส จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถ้าเกิดเชิงการท่องเที่ยวถือว่าเป็นเมืองรอง วันนี้ได้มีโอกาส ต้อนรับ ผู้ทรงเกียรติในทุกภาคส่วนที่ได้มาเยือน จังหวัดสมุทรสาคร ขอให้ใช้เวลา ที่พำพำพำนัก ในจังหวัดสมุทรสาคร อย่างมีความสุข วันนี้ผมมาในฐานะเป็นเป็นเจ้าภาพ แต่จริงๆแล้ววันนี้นี่เจ้าภาพเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะผมคนเดียว มีเพื่อนๆข้าราชการที่ ที่รับราชการในจังหวัดสมุทรสาคร ก็อยู่ณที่แห่งนี้ด้วย มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับราชการอยู่ที่อื่น แต่เป็นคนพื้นเพ สมุทรสาคร อยู่ณที่แห่งนี้ด้วย ถ้าเกิดผมพูดอย่างเดียวพวกเราก็สงสัยว่าแล้วมีใครบ้าง คนไหนคนสมุทรสาครลุกขึ้นยืนหน่อยครับท่านศึกษาครับลุกขึ้นยืนเจ้าภาพใครบ้างใครบ้างข้างหลังมีไหมครับ ข้างหลังลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน อ่าลุกขึ้นยืนครับอ่าลุกขึ้นยืนครับคนไหนสมุทรสาครลุกขึ้นยืนครับ แล้วก็ ฝากพวกเราทุกคนอย่าเพิ่งนั่งนะ ฝากพวกเราที่เข้าร่วมประชุมทุกท่าน พี่พี่น้องๆเหล่านี้ ที่ยืน นี่คือเจ้าภาพ หากพวกเราขาดเหลือ หลังจากเลิกประชุม มีความจำเป็นต้อง ซื้อของฝาก ไปฝากภรรยาเพราะว่าขออนุญาตมาแล้วก็สอบถามคนเหล่านี้ได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะเชิญนั่งครับ วันนี้ต้องขออนุญาตท่านปลัดนะ ผมเชื่อครับว่า โอกาส อยู่ในมือพวกเรา การวางแผนแม่บทการศึกษาเนี่ย เป็นตัวกำหนด ทิศทาง ของประเทศ ผมเชื่อครับว่าถือโอกาสที่พวกเราจะได้ร่วมกันใช้เวลาที่มีอยู่ จำกัดให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่ง ผมเชื่อและผมก็หวังใจ ถ้าเกิดเราอยากให้บุคลากรในแผ่นดินนี้ เป็นแบบไหนอย่างไร พระราชบัญญัติการศึกษานี่เป็นแผนแม่บท ที่จะวางกรอบเพื่อออกกฎหมายลูกของแต่ละ กระทรวงแต่ละกรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา สมมุติว่าเราหวัง เราหวังใจ ที่จะให้บุคลากรในชาติ เลื่อมใสในการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข สิ่งที่เราต้องทำให้มันสอดคล้องกับความหวังคือเป้าประสงค์ ก็ต้องอบรมสั่งสอนให้ความรู้กับบุตรธิดา ที่เป็นต้นกล้าน้อยๆเนี่ย ให้เขาได้เรียนรู้ สิ่งที่เขาจะต้องรู้ อยากให้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย เขาก็ต้องรู้หน้าที่ว่าเขามีอะไรบ้าง หน้าที่ที่ต้องกระทำตามรัฐธรรมนูญ สิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับจากรัฐธรรมนูญเขามีอะไรบ้าง นี่คือการศึกษาที่จะวางวางรากฐานให้ทั้งสิ้น อยากเขาเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็ต้องรู้หน้าที่ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติรุ่นผมเรียนเนี่ย ผมมีวิชา ศีลธรรม ผมได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมือง ผมได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ สามารถวิชาเหล่านี้มีคุณูปการกับแผ่นดินไทยอย่างไร มีประโยชน์กับเยาวชนรุ่นหลังอย่างไร ยกตัวอย่างเรื่อง ประวัติศาสตร์ เราจะได้รู้ว่าความเป็นคนไทย สถาบันพระมหากษัตริย์มีคุณูปการ ที่ปกเกล้าปกกระหม่อมพระสงฆ์นิกรอย่างไร ดูแลไพร่ฟ้าอย่างไร น้องๆก็จะได้รู้จะได้ทราบ ผมถึงอยากเรียนว่ายกตัวอย่างในเบื้องต้น และผมเชื่อว่าทิศทางการศึกษาเนี่ย วันนี้เรามีเพื่อนส่วนหน้าส่วนราชการที่ ที่อยู่ในตลาดแรงงาน เราจะวางกรอบยังไงสามารถการศึกษาและป้อนคนเข้าตลาดแรงงาน ได้ตรงกับความรู้ความสามารถตามที่ตลาดแรงงานต้องการ ผมเชื่อว่าวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่สภาการศึกษาได้กรุณา จากทุกภาค พวกเราจะได้มีโอกาสระดมความคิดเห็นกัน แล้วก็ขอให้สิ่งที่ทางสภาการศึกษา มีความหวัง มีความตั้งใจ ที่จะทำให้ ระบบการศึกษาไทย ทันสมัย แล้วก็ยังมีความเป็นไทย อยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่า ในเรื่องการศึกษานี่ท้าทาย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเป็นความก้าวหน้า ทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีเนี่ย ท้าทายการศึกษาในระบบการศึกษา น้องๆอยู่กับโรงเรียนเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่พอออกจากโรงเรียนเนี่ยเขามีความรู้ใหม่ที่มาทางโซเชียล เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายการศึกษาไทยอย่างยิ่ง ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน แล้วก็หวังใจว่าสิ่งที่พวกเราจะรวมพลังและรวมความคิดเห็น โดยฟังจากทุกภาคส่วนเนี่ย จะทำให้แผนแม่บทการศึกษาไทยเนี่ย เป็นแผนแม่บทที่ที่สมบูรณ์ ตอบสนอง กับโลกาภิวัตน์ และสำคัญยิ่ง ยังคงรักษา เอกลักษณ์ ความเป็นไทย ขอให้ทุกท่านหลังจากเสร็จการ รวมพลังระดมสมอง ให้ทุกท่านกลับไปสู่มาตุภูมิ โดยสวัสดิภาพ ผมเชื่อว่าคนที่ท่านรัก คนที่รักท่าน ก็รอท่านกลับไปสู่อ้อมกอด ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยครับ